สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะพาทุกคนไปทำเมนู กุ้งผัดผักรวมค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ สีสันก็น่าทานด้วยนะคะสำหรับคนชอบทานผักเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าสำหรับเมนูกุ้งผัดผักรวมของเรานะคะ มีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ตัวพระเอกของเราเลยก็คือกุ้งนะคะ กุ้งสดค่ะ วันนี้แม่อุ๊ใช้กุ้งสดครึ่งกิโลกรัมนะคะ ได้มาแล้วก็ปอกเปลือกค่ะ หัวเอาไว้นะคะ มันกุ้งก็เอาไว้ค่ะ ปอกเปลือกออกแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นหลัง เส้นดำด้านหลังออกนะคะ ผักนะคะก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ บรอกโคลีนะคะ ดอกกระหล่ำค่ะ แครอทนะคะ ข้าวโพดอ่อนนะคะ แล้วก็เห็ดค่ะ ในส่วนของบรอกโคลีกับดอกกระหล่ำนะคะ ก็ตัดเป็นช่อๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเอาไปผัดมันจะได้ไม่เละนะคะ แครอทก็หั่นตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปด้วยนะคะ ชนิดของผักใส่อะไรก็ได้ตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็อันนี้คือกระเทียมค่ะ เดี๋ยวไว้เจียวนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่นำกระทะตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ เจียวกระเทียมพอให้หอมนะคะ จากนั้นก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปแล้วไม่ต้องไปคนนะคะ ทิ้งกุ้งไว้แบบนั้นให้กุ้งมันเซ็ตตัวค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปคนตอนที่เราใส่ลงไปนะคะ ตัวมันที่หัวกุ้งมันจะแตกนะคะ แล้วก็จะทำให้ผัดของเราแดงพล่านไปทั้งกระทะเลยค่ะ มันจะไม่ชวนทานนะคะ ทิ้งให้เซ็ตตัวแบบนี้ค่ะ พอกุ้งเริ่มเซ็ตตัวเราก็ค่อยๆพลิกตัวกุ้งนะคะ นี่นะคะ พอกุ้งของเราเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราก็คนได้แล้วค่ะ มันก็จะไม่ทำให้ตัวมันกุ้งแตก ผัดของเราก็จะไม่แดงพล่านนะคะ มันจะทำให้ชวนทานยิ่งขึ้นค่ะ พอกุ้งได้ที่เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักลงไปแล้วก็คนสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ผักโดนความร้อนให้ทั่วถึงนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการปิดฝาให้สนิทค่ะ ไว้ 3 นาทีนะคะ ก่อนที่จะปิดฝาก็เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้สนิท 3 นาทีค่ะ ครบ 3 นาทีแล้วเราก็เปิดฝามาดูก็จะได้สีของผักแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ การที่เราปิดฝาให้สนิทด้วยไฟแรง 3 นาทีนะคะ ก็เพื่อที่จะให้ผัดของเรามีสีสันที่ชวนทานนะคะ ตัวผักก็สีสวยด้วยนะคะ ก่อนที่จะปรุงรสก็อย่าลืมใส่เห็ดหูหนูนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสน้ำมันหอยนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เมื่อปรุงรสลงไปแล้วก็คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน แล้วก็ทำการชิมรสให้ได้ตามชอบใจนะคะ แล้วก็ปล่อยไว้ให้เดือดค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูกุ้งผัดผักรวมของเราค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ใครๆก็สามารถทำทานกันได้ที่บ้านเลยค่ะ ได้กระทะใหญ่เลยนะคะ ครึ่งกุ้งครึ่งกิโลกรัมนะคะ ผักก็ใส่ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยสำหรับเมนูนี้นะคะ ยังไงแม่อุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube แม่อุ๊ชาแนลนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแม่อุ๊ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ